ไปกลับบ้าน
ไม่เอาไม่กล้าไม่เอาไม่เอา
ดูนั่นดิ เจอปัญญาอ่อนนั่นอีกแล้ว
จีน นี่ น้องชายเธอเหรอ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่น้องฉัน เฮ้ย พวกแกเลิกแล้วเหรอ ไปหาอะไรกินกันไหมฉันเลี้ยงเอง น้องของฉันเขาสมองเหมือนเด็กอายุห้าขวบ แม่หนูกลับมาแล้วหนูไปเล่นบ้านอายมา
ฉันบอกให้แกกลับมาพร้อมน้องไม่ใช่เหรอ
ก็มันก็กลับมาเองได้ไม่ใช่หรอ
แกดูนี่ ถ้าไม่ใช่ลุงข้างบ้านพามาส่งเนี่ยน้องแกคงหายไปละ ถ้าน้องแกหายไปอ่ะแกจะรับผิดชอบไหวเหรอ
แล้วทำไมหนูต้องรับผิดชอบด้วยอ่ะ
แก ทำไมแม่พูดถึงไม่ฟังฮะ
โอ๊ย
ทำไม
โอ๊ย
ทำไมถึงไม่ฟัง ไม่เชื่อฟังกันเลย ดื้อจริงเลย โอ้โอ้ลูกอย่าร้องนะลูก ไม่ต้องร้องนะลูกลูกไม่เป็นไร นี่แม่ซื้อเสื้อดาบพิฆาตอสูรมาให้ด้วยนะดูสิสวยมากเลยชอบไหม
ในสายตาของแม่น้องปัญญาอ่อนทำอะไรก็ถูกเสมอไม่เหมือนฉัน น้องเนทพี่ขอเล่นหน่อยได้ไหม
แมนแมนหนุกหนุกแมน เออแมน แมนหนุก แมนหนุกหนุกแมนหนุก
ถ้าฉันทำได้ฉันก็อยากให้มันหายไป
จีนแล้วน้องล่ะ
อ๋อ เหมือนจะไปหาซูเปอร์แมนนะ
ฉันบอกให้แกดูแลน้องไม่ให้คลาดสายตาไม่ใช่เหรอ
พอกันที ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะทำไมหนูต้องมาดูแลน้องปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแบบนี้ด้วย แล้วหนูล่ะหนูไม่ใช่ลูกแม่หรอ
ปัญญาอ่อนเหรอแล้วแกรู้ไหมว่าน้องแกทำไมถึงปัญญาอ่อน ตอนแกอายุห้าขวบอ่ะแกกับน้องพากันไปเล่นสไลเดอร์ แล้วแกยืนไม่ดีเหมือนจะตกลงมา น้องแกเห็นก็เลยไปรอรับแกจากด้านล่าง และสุดท้ายแกก็หล่นลงมาทับน้องทำให้หัวน้องกระแทกพื้นจนทำให้สมองกระทบกระเทือน และเป็นปัญญาอ่อนจนถึงทุกวันนี้ไงล่ะ แล้วไอ้ซูเปอร์แมนที่น้องเล่นอยู่ทุกวันไม่ยอมปล่อยตั้งแต่เล็กจนตอนเนี้ย ก็เพราะว่าแกเป็นคนให้น้องยังไงล่ะ
เน็ตอยู่ไหน เน็ก
เฮ้ยเฮ้ย
ปัญญาอ่อนเหรอวะมึงอ่ะ
เออไอ้ปัญญาอ่อน
เขาไม่ได้ปัญญาอ่อนนะ เขาเป็นน้องของฉัน
เออไปกันเถอะไปเถอะไป เออเออพี่ครับ
เพราะปัญญาอ่อนคนนี้แหละ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ